เปิดวาร์ปกรรมการผู้ตัดสินเด็ดขาดเกมไทยพบแคนาดา พลิกโผอย่างไม่น่าเชื่อจนต้องเอ่ยปากชมแซนนอนวินเซอร์ โค้ชหญิงทีมชาติแคนาดาที่กลับมาในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์โลกนี้ เธอจะมาตามเก็บบิลทีมชาติไทยที่สามารถเอาชนะพวกเธอได้ในเวทีเนชั่นลีก 2022 ซึ่งล่าสุดเป็นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่พลาดท่าพ่ายไปอย่างน่าตกใจ 1-3 เซต เกมนี้มีให้พูดถึงอย่างมากทว่าสิ่งที่แฟนวอลเลย์บอลกลับโฟกัสอย่างเจ็บใจก็คือ กรรมการที่ 1 คนตัดสินเกมไทยพบแคนาดาล่าสุด ที่มีชื่อว่าหลุยส์เคราโดมาเซียส กรรมการผู้อื้อฉาวชาวเม็กซิโก ที่เคยทำวอลเลย์บอลหญิงไทยร้องไห้ เมื่อครั้งคัดโอลิมปิกปี 2016 โดยเป็นเหตุการณ์การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2016 รอบคัดเลือก นัดไทยพบญี่ปุ่นมีการตัดสินอย่างน่ากังขาหลังทีมวอลเลย์บอลสาวไทยพลาดท่าพ่ายญี่ปุ่นไปแบบน่าเสียดาย 2-3 เซต 25-20 23-25 25-21 23-25 13-15 พร้อมกันนี้โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรยังโดนใบแดงถึง 2 ครั้ง ด้วยครั้งแรกที่ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วไม่ได้ กับอีกครั้งที่กรรมการที่ 1 มองว่าทีมชาติไทยพยายามถ่วงเวลาและยังปรับแต้มให้ญี่ปุ่นอีกต่างหาก ส่งผลให้ไทยต้องแพ้ไปอย่างน่ากังขา เหตุการณ์ในข้างต้นเกิดขึ้นในช่วงปลายเซตที่ 4 และในช่วงเซตสุดท้าย ซึ่งเป็นช่วงสำคัญที่ไทยต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่น แต่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ เพราะกรรมการอ้างว่าไม่พบสัญญาณที่ไทยกดขอผ่านระบบนี้ แต่เหตุการณ์ดังกล่าวไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยและวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นเป็นคู่รักคู่แค้นกันในเกมกีฬา พอย้อนไปอีก 4 ปีก่อนหน้านั้น ทีมชาติญี่ปุ่นเคยทำให้ทีมชาติไทยไม่ได้ไปโอลิมปิกเช่นเดียวกัน สำหรับหลุยส์เคราโดมาเซียสเป็นชาวเม็กซิโก ปัจจุบันอายุ 51 ปี เกิดเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปี 1971 ที่ประเทศเม็กซิโก เริ่มต้นเข้ามาเป็นผู้ตัดสินกีฬาวอลเลย์บอลตั้งแต่ปี 2005 และยังเคยเข้าร่วมการตัดสินวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2015 อีกด้วย นอกจากนั้น หลุยส์เคราโดมาเซียสยังเคยทำหน้าที่ในทั้งรายการเวิลด์กลางปีเมื่อปี 2011 และวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลกรุ่นอายุต่ำกว่า 23 ปี เมื่อปี 2015 จนได้รับการยกย่องว่าเป็นกรรมการฝีมือดีคนหนึ่งของวงการลูกยางอีกด้วย